สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอจะมาทำ หัวข้อ random นะแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ชื่อ topic ว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเราอ่านกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้ง หลังจากจะลงคลิปนะคะคราวนี้ วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ The Light Seer Tarot นะคะในการอ่านนะคะแม่หมอชอบมากเลยสำหรับนี้เห็นไหมแล้วก็ เป็นพลังงาน random เนาะถ้าเกิดว่าพลังงานนี้ไปดึงดูดใครเข้ามาฟังก็คลิปนี้อาจจะเป็นของคุณแต่มันต้องรู้สึกว่ามันตรงมากๆ 70-80% ขึ้นไปถ้ากรณีที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังตรงบ้างไม่ตรงบ้างเอ้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปฝืนพลังงานว่าเป็นของเราเนาะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันไว้นะคะโอเคมาค่ะมาดู topic ว่าวันนี้แม่หมอสับไว้บ้างแล้วแม่หมอขอเปิดก่อนนะว่ามันจะเป็นแนวลักษณะ topic แบบไหนโอเค แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของ The Magician นะคะ Justice เอ้ยไม่ใช่ Judgment นะคะแล้วก็ The Hierophant มันหมายถึงคู่ ที่มีจิตวิญญาณสื่อถึงกันได้ค่ะเวลาที่เรารู้สึกว่า ใครบางคนถ้าเกิดไม่ได้คุยกันแต่มันรู้สึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาหรือว่านึกถึงเสมอเสมอเสมอซ้ำๆไม่ว่าจะหายไป คือมันเหมือนมีความรู้สึก ที่ตรงกันนะคะมันมีความรู้สึกว่าทั้งคุณและเขานะไม่ว่าจะอยู่ตรงที่ใดก็ตามทำอะไรอยู่ก็ตามเมื่อว่างเนี่ยมันจะแวบขึ้นมารู้สึกถึงกันตลอดเวลาหรือว่า คิดถึงอะจนแบบงงๆทำไมเรานึกถึงคนนี้จังอะไรเงี้ยค่ะทั้งคู่เลยนะเพราะนั้นวันนี้มันจะเป็นในเรื่องพลังงานที่เกี่ยวกับ แม่หมอว่าเกี่ยวกับ twin flame นะคะ twin flame คือคนที่แบบ มีอะไรที่แบบว่า สื่อถึงกันได้นะคะโอเคคราวนี้เรามาดู ว่าไพ่เขาจะบอกอะไร นะคะ ขอให้ไพ่ บอกอะไรบางอย่างให้มา มันเป็นความรู้สึกของเจ็ดดาบเจ็ดดาบกับหัวมันหมายถึงว่ามันผ่านคู่คุณทั้งคู่เคยผ่านช่วงเวลาแห่งการปิดบังซ่อนเร้นใส่หน้ากากปิดบังความรู้สึกต่อกันมาแล้วซึ่งตอนนี้ ทำไมแม่หมอปิ๊งขึ้นมาอย่างหนึ่งมีความรู้สึกว่า คู่ของคนที่มาดูในแรนดอมเนี่ยมันเหมือนผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนะแม่หมอเนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่หมอว่าระยะเวลามันยาวนานจนผ่านความรู้สึกที่แบบ เจ็บปวดทำร้ายกันมาก่อนหรือว่าเมื่อก่อนนี้อาจจะมีแบบทั้งคู่ก็ได้หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งอะที่ค่อนข้างใช้คำพูดที่มันรุนแรงอาจจะฟาดฟันกันด้วยคำพูดอะไรบางอย่างแล้วมันไม่สามารถที่จะเอาคืนกลับมาได้อะค่ะคำพูดนั้นๆน่ะ แต่ว่าพวกคุณน่ะเหมือนกับว่า ไม่ว่า ค่ะ มันเหมือนกับพวกคุณน่ะ น่าจะรู้จักกันมายาวนานนะหลายปีเลยแหละ แม่หมอมองว่ามันมีเหมือนคนที่แบบเหมือนดูซีรีส์ซีรีส์หนึ่งอะ EP 1รู้สึกมารู้จักกัน EP 2มีความไม่เข้าใจกันห่างกันไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หรือผ่านช่วงเวลาที่แบบเห็นกันมายาวนานนะ แล้วก็มีเรื่องทะเลาะไม่เข้าใจผิดใจแล้วเข้าใจผิดกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย จนมาวันเนี้ยแล้วแบบต่างคนต่างพยายามเงียบอยู่ใน safe zone แต่เจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่นะเนี่ย มันเหมือนกับคิดถึงกันความรักก็ยังอยู่ แต่มันเหมือนกับแตะต้องกันไม่ได้ รู้สึกถึงกันตลอดแต่อยู่ใน safe zone ของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงกันในที่ของตัวเองที่ใครที่มัน แล้วมันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่มีเรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่แบบสงสัย คนนั้นแบบปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง แล้วมันผ่านจุดนั้นมาเนี่ย มันมีพลังงานของสามถ้วยขึ้นมาว่า มันไม่สามารถทำอะไรความสัมพันธ์ของพวกคุณได้อะแม่หมอคิด topic ออกแล้วแม่หมอรู้สึกว่ามันจะเป็นลักษณะว่า twin flame ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันมากแค่ไหน เราก็ยังต้องการกันอยู่ดี เพราะคุณคือความสุขของกันและกัน โอ้โห <laughs> จริงๆนะคะ เพราะว่าสามถ้วยเนี่ยเป็นความสุขก็คือเป็นความลักษณะของฉันเพื่อนสนิทเพื่อนกัน พี่น้องที่สนิทกันแล้วรู้สึกว่า ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราว dark dark มายังไงอะพวกคุณอะ ก็ยังรู้สึกอยากมีกันและกันแม่หมอก็ใช้คำนี้เลยอยากมีกันและกันในชีวิต เพราะว่าเราคือความสุข เพราะว่าพอเงียบหายกันไปแล้วพวกคุณคิดถึงกันน่ะ ดูสิความรู้สึก Knight of Cup นะ มันเป็น รักต่างวัยได้นะคะ แม่หมอเปิดไพ่พลังงาน random โดยใช้ Light The Light Seer Tarot ทีไรอะ Knight of Cup จะขึ้น ซึ่งพลังงานไพ่ใบนี้มันจะเป็นหมายถึงคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเรา แล้วก็หรืออาจจะต่างอายุกันแค่ 3 ปีไม่มากไม่ต่างกันเยอะนะคะ ไล่เลี่ยกัน หรือ คนที่เข้ามาดูเนี่ย พลังงานของคนที่คุณนึกถึงอะเด็กกว่าคุณเนาะ Knight of Cup อย่างเงี้ยค่ะ หรือใกล้ๆเคียงกันได้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความรู้สึกเขาอะ Knight ชอบคุณแล้วก็รู้สึกแบบว่ามีความสุขทุกครั้งอยากบางครั้งนะอยากมีของขวัญของฝากให้นะ มีจดหมายที่ปิดผนึกเป็นรูปหัวใจ แต่ยังไม่ได้ส่งให้ เพราะด้วยความห่าง เพราะด้วยแบบที่ผ่านมามันปิดบังกันไว้อะเนาะความรู้สึกอะมันเป็นปิดบังความรู้สึกได้นะ แต่ตอนเนี้ยความรู้สึกมันเหมือนอยากจะแสดงออกให้มากขึ้นน่ะ มันเหมือนผ่านช่วงเวลาที่แบบอึดอัดแล้วก็อยู่ใน safe zone ตัวเองมายาวนานแล้ว ตอนนี้อยากจะแสดงออกมากขึ้นแล้วค่ะ งั้นไปต่อ โอ้โห เนี่ยขึ้นมาเป็น King of Cup อีก เมื่อกี้ Knight of Cup นะ แต่พลังงานนี้ก็เหมือนคนที่เป็นแบบ ไม่แก่กว่ากันน่ะไล่ๆกันนะ ค่ะแม่หมอพูดผิดนะไม่ใช่ King of Cup เป็น Page of Cup เพราะฉะนั้นแม่หมอยืนยันได้เลยว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคนรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือว่าต่างอายุกันไม่มาก คนที่เข้ามาดูน่าจะอายุมากกว่าคนที่คุณนึกถึงนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จะมีพลังงานของคนที่เด็กกว่าเนี่ยแหละอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ Page of Cup กับ Knight of Cup นะคะ โอเค ถูกแล้ว <laughs> โอเคนะเขามีความรู้สึกที่ดีให้แก่คุณ แต่บางทีชอบเก็บเอาไว้ในใจนิ่งไม่แสดงออก แล้วก็แบบทำเป็นคนแบบชิลๆทำเป็นคนแบบ คือแบบชอบในลักษณะของการชอบกันไปแบบนี้แอบรักกันมากกว่าไม่ต้องบอกความรู้สึกก็ได้ ขอเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย เห็นไหมมันมีพลังงานบางอย่างที่แม่หมอมองว่าเป็น twin flame จริงนะ เพราะมันมี twin flame เนี่ยความรักจะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนิดนึงอย่างเช่น คนคนหนึ่งตามอีกคนนึงจะแบบมีระยะห่างเหนือหนีหรือว่าไม่กล้าเข้าใกล้ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องเงียบใส่กัน The Death เห็นปะแต่ทุกๆครั้งที่พวกคุณน่ะ หรือพออีกคนนึงเริ่มเงียบแล้วเริ่มแบบเริ่มอยาก move on อีกคนนึงก็อยากจะแบบใจมันยังอยากจะมีกันแล้วกันอยู่เงี้ยอ่ะมันสลับกันอะพออีกคนนึงแบบอ่ะคนนั้นแบบโอ้ฉันท้อแล้วนะ มันเหมือนกับว่าเออทำอย่างนี้กับฉันฉันก็เงียบก็ได้ อีกคนนึงมาพอเราเริ่มพอคนนั้นเงียบ อีกคนนึงจะรู้สึกเข้าหาหรือว่ากระตุกให้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะมันเป็น the death and the rebirth the death and rebirth นะคะ มันเหมือนแบบมีการเกิดใหม่ทุกครั้งไม่ว่าจะหายกันไปนานแค่ไหนเพราะอะไรปะเพราะความรู้สึกอะ The High Priestess พวกคุณอะลุ่มหลงแล้วก็ คือบางครั้งเนี่ย พวกตัวคุณเองอะไม่ทราบว่าคุณอะทำไมรู้สึก deep กับคนคนนี้มาก ๆ ทั้งคู่ด้วยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่นึกถึงกันตลอดเวลา มันมีพลังงานของ 5D อะ ที่มันแบบว่า สื่อถึงกันถ้าสมมติอีกคนหนึ่งกำลัง สนุกสนานอยู่อารมณ์ดีอยู่เงี้ย แต่พอมีมันจะมีช่วงแวบที่รู้สึกเฮ้ยอยู่ๆอยากนั่ง นั่งโง่ๆที่ไหนสักแห่งเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเงี้ยค่ะ บางครั้งมันเป็นพลังงานของคู่ของคุณที่ส่งเข้ามา ถึงแม้ว่าคู่ของคุณนั้นน่ะ คือแม่หมอไม่ได้บอกนะว่าคุณจะได้เป็นคู่รักกันน่ะ แต่มันเป็นลักษณะของยากมากระหว่างคู่ twin flame ที่มันจะสมหวังในความรักอ่ะ จะสมหวังก็คือ ต้องใช้เวลาเนี่ย ยาวนานมาก ๆ มีโอกาสที่จะเป็นคู่กันได้เหมือนกัน เป็นคู่ที่จะได้อยู่ สุดท้ายสุดทางของชีวิตได้ แต่มันต้องผ่านช่วงเวลา เยอะแยะเชื่อช่วงเวลาที่ฝ่าฟันอะมาก ๆนะคะ มันจะมีระยะห่าง มีความต่างอะไรบางอย่างที่ความ ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาอะไรบางอย่างของคู่อะค่ะนะคะ เมื่อแม่หมอจับพลังงานได้อย่างคือพวกคุณน่ะผ่านการทะเลาะหรือว่าการไม่เข้าใจกันมาใช่ไหมแต่คุณเชื่อไหมพลัง แม่หมอเปิดไพ่ใบหนึ่งคุณดูสิว่ามันจะไม่ใช่คู่ทวินเฟรมได้ไงในเมื่อ เป็นคู่กันนั่นแหละ แต่เป็นคู่กันในลักษณะที่จะต้องมาเจอกันเพื่อชดใช้อะไรกันบางอย่าง แล้วจะสุดทางเนี่ยจะได้เป็นครองรักกันไปจนแก่เฒ่าหรือไม่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้แม่หมอค่ะ เพราะว่า Queen of Swords แล้วก็ King of Swords เกิดขึ้นนี่คือพลังงานของคู่แล้วกลับหัว แล้วแม่หมอสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี้ยพวกคุณน่าจะฟาดฟันดุเดือดทะเลาะตีกันไม่ยอมกันยอมหักไม่ยอมงอ แต่มาถึงจุดเนี้ย ความทะเลาะของพวกคุณหรือว่าความที่แบบ ใส่กันของพวกคุณนะคะมันทำให้ตอนนี้คุณนะเหมือนกับอยากมีกันและกันในชีวิตเนาะมันอยู่พวกคุณนะปรับตัวเอง โดยที่พวกคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าลดอารมณ์ของตัวเอง หรือว่ายอมกันลงอย่างที่แบบมันมีจุดพอดีในการที่จะแบบไม่ทะเลาะกันแล้วอะค่ะ นะคะ เป็นพลังงานที่น่ารักมากเลยอะ